วันนี้คันยา วันนี้มาทันจะเขียนเลขหนึ
ตรง่นี้อันนี้
ง เลขสอง
ก็เป็นเลขสอง
อ่าแล้วเลขสามเขียนยังไง
และเลขศูนย์กับเลขหนึ่งกับเลข
ศูนย์
สอง
ใช่แล้วเลขสามล่ะเลขสามดูนี่เขาทำสอนลูกศรไปทางนี้ไอ้นะ
เป วเป
ว้าวเก่งจังเลย
ว เฮ้ยคันยาทำเสร็จแล้ว
ว้าวสามและสี่ยังไงดูดิเขามี เขียงมา
อันทำทางแล้วเนี่ยก่อน
ขีดตรงถูกไหม อ่า ไม่ใช่เขาขีดตรงไปทางนู้นอ่าเก่งแล้วก็ขีดลงมา เลขสี่เห็นไหม ว้าวเก่งอ่าเลขห้าทำยังไงดูลูกศร ลูกศรเขาทำยังไง
ทำข้างบนก่อนมันีไอฟอ
บ B
มันไอ้ฟักเขาทำยังไงเลขห้า
อ่ะลวก B eigentlich mache ich
เลขห้ามันไอ้ฟักมันง่ายมากเลยใช่ไหม
B
เอาล่ะเลขหก
เลขโก
เลขหกทำยังไง
ต้องข้างข้างบนก่อน
นี่ ทำข้างบนลงมาโค้งเลย ว้าวเก่งว้าเก่งจังเลยอะเลขเจ็ดล่ะเลขเจ็ดรู้ป่ะทำไงดูลูกศรดิ
เลขเจ็ดอันน้อย
นี่ไงเลขเจ็ดนี่ขีด
น้อย
เขาขีดมางี้แล้วก็ขีดนี่ทีนึงใช่ป่ะ
อือหือ
เออเฮอไหนดู มาท่านทำ
No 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 no.
ไหนเลขขีดเจ็ดเขียนยังไงขีดลงมาเลยอ้าเก่งอ่ะ อือหือเอาละเลขแปดยากนิดนึงเห็นเลขแปดไหม
อือหือ
เลขแปดเข้ามาอย่างนี้เลยโค้งขึ้น
ทำไมไม่ทำที่กลางเลย
อืม แล้วแต่น้องถนัดเนาะ เดี๋ยวค่อยฝึกใหม่ค่อยให้เขียนให้ได้ก่อนเนาะอ่ะเลขเก้าเลขเก้าเนาะเก่งเก่งเก่งเลขเก้ามาทันขยับมาตรงนี้นิดนึงอะ
เฮ้ยไม่ใช่บอก
ตรงพื้นที่อ่ะเลขเก้าทำหัวกลมมาทางนี้แล้วก็ลากลง ลากลงมาอืมอืมไม่ต้องโค้งขนาดนั้นหรอก ทำใหม่ดิเลขเก้ายังไม่สวยเลยเอาเก้าใหม่ไป ทำให้มันติดกันเลยเนี่ย
โอเค
โอเค เก่งเนาะ
ขอลบอันนี้ออก
ไม่เป็นไรเขียนตรงนี้ได้ เราใช้พื้นที่มีพื้นที่เยอะอยู่ ฮัจจี้ปิดปากด้วย อ่ะให้ชนกันแล้วลากลงมาเลยลากลงมาลากลงมาไม่ต้องยกดินสอ อ่าสวยกว่าเก่าหน่อยนึงแล้วเห็นไหมป้าโวเก่งจังเลย
เราทำเลข A B C ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเราต่อ A B C D เนาะ
A B C D E F G L.